สวัสดีทุกคน วันนี้หญิงแย้จะพาทัวร์ห้องนอนของหญิงแย้นั่นเองนะ มีคนบอกมาว่าหญิงแย้เห็นหมี จริงๆหรือเปล่าไม่รู้ไปดูกันดีกว่า ถูกต้องนะครับ เห็นหมีแล้วหนึ่งตัว หญิงแย้ยังมีหมีอีกมากมาย แล้วก็ในตู้เสื้อผ้า มีกลิ่นหอมของช็อกโกแลต โอ้โหลกเขิน มีกลิ่นหอมจากช็อกโกแลต มาจากอะไร นี่ไง หมีแอบกินช็อกโกแลตอยู่ในตู้เสื้อผ้า มันน่ารัก ไปดูหมีตัวถัดไปดีกว่า หมีตัวนี้น่ารัก แต่ไม่มีกลิ่น เป็นหมีนิสัยไม่ดีไม่มีกลิ่น ตรงนี้ได้กลิ่นหอมของ bubble gum ดูดีกว่าจะเป็นหมีตัวไหน หมีตัวนี้ เห็นหมีไหมเห็นหมีไหม หอม bubble gum และหลังจากนั้นก็เจอหมีอยู่บนที่สูง นี่ เห็นหมีไหม เป็นหมีชามะนาวเย็น หอมชื่นใจ ถ้านั้นไม่พอยังมีหมีในห้องน้ำด้วยนั่นคือหมีในห้องน้ำอืมหอมมาก cotton candy หรือสาย ไหมนั่นเองน่ารัก เท่านั้นยังไม่พอนะ ยังมีหมีอีกแก๊งหนึ่งด้วย อุ้ยผ้าอนามัยเปิดผิดลิ้นชัก นี่เป็นหมีอีกหนึ่งแก๊งเต็มไปหมดเลยสต็อกเอาไว้มีกลิ่นเยอะแยะเลย มีกลิ่นกลิ่นสับปะรดรวมไปถึงกลิ่นช็อกโกแลต ช็อกโกแลตชอบมากเลยอะหอมมาในตู้เสื้อผ้ามีกลิ่นช็อกโกแลตบ้าไปแล้ว bubble gum นี่เห็นแล้วนี่ อันนี้กลิ่นน้ำมะพร้าวอร่อยมาก <laughs> กินแล้วไม่ใช่ อันนี้กลิ่นเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นเหมือนถุงยางเลย <laughs> บ้าหรอล้อเล่น แล้วก็ยังมีหมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ตอนนี้จะเป็นหมีตัวพ่อนั่นก็คือ พ่อหมี พ่อหมีนะคะ พ่อหมีนี่ไม่มีกลิ่นแต่ว่าน่ารักดีนะ <laughs> บ๊ายบาย มาโชว์หมีกันแค่นี้แหละเทศอัคคา